สวัสดีครับโชวะครับ คลิปนี้ก็จะมาแปลบทพูดของสกิน Burning Embers ของ Natalya กันนั่นเอง ก่อนอื่นก็อยากให้ทุกคนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ สวัสดีจ้าเราไปรับฟังกันดีกว่าครับว่า Natalya สกินนี้เขาจะพูดว่าอะไรกันบ้างครับ
Tonight is the night I break you.
Tonight is the night I break you. คืนนี้แหละ ฉันจะล้างผลาญเจ้าให้สิ้นซาก
The crows cry as the moon hides behind the clouds.
The crows cry as the moon hides behind the clouds. เหล่าอีการ่ำไห้เมื่อดวงจันทร์นั้นซ่อนเร้นอยู่หลังก้อนเมฆ
The queen has attained nirvana.
The queen has attained nirvana. ราชินีผู้นี้ได้บรรลุถึงนิพพานมาแล้ว
The queen will be reborn in a night of slaughter.
The queen will be reborn in the night of slaughter. ราชินีนั้นจักถือกำเนิดขึ้นอีกครั้งในค่ำคืนแห่งการสังหาร
First blood! Death shall be your destiny!
Death shall be your destiny. ความตายเท่านั้นแหละที่จะเป็นโชคชะตาของเจ้า
None shall live!
None shall live. จะไม่มีผู้ใดเหลือรอด Let the bodies burn. จงปล่อยให้ร่างกายแผดเผา
Spirits wail!
Let the spirits wail. จงปล่อยให้วิญญาณร้องคร่ำครวญ
Bloodbath! You are in the way of my hatred!
You are in the way of my hatred. พระเจ้าเข้ามาขวางทางความเกลียดชังของฉันไงล่ะ คือคำว่า in the way นั้นเป็นสำนวนหรือว่าเป็น idiom นะครับ ก็จะแปลว่า ขวางทาง กีดขวาง หรือว่าขัดขวาง ซึ่งประโยคนี้ก็พูดตอนที่คิวได้ ตอนที่ Bloodbath หรือว่า dominating ส่วนตัวก็เลยคิดว่าน่าจะอยากสื่อว่าไม่ว่าจะเป็นใครถ้ากล้าเข้ามาขวางทางหรือว่าเข้ามายุ่ง ก็จะถูกกำจัดออกไปลูกเดียวอะไรประมาณนี้ครับ
Take it all!
Take it all จงรับเอาไปให้หมด
Dominating! This is the perfect plan for revenge!
This is the perfect plan for revenge. นี่แหละคือแผนการที่สมบูรณ์แบบสำหรับการล้างแค้น
Has been defeated. I was once a queen.
I was once a queen. ฉันนั้นเคยเป็นถึงราชินี
Dark Slayer has been defeated. Pain and anger, same as mine.
I can feel the pain and anger, same as mine. ฉันสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดและความโกรธแค้น เหมือนกับของของฉัน
I once had more suitors than any woman.
I once had more suitors than any woman. ครั้งหนึ่งนั้นเคยมีเหล่าชายหนุ่มตามจีบฉันมากกว่าผู้หญิงคนอื่นๆ ขอเสริมคำว่า suitor นะครับ คำนี้ก็จะมีความหมายว่าผู้ชายที่เข้ามาจีบผู้หญิงหรือว่าแสดงออกมาแล้วว่าสนใจในตัวผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งคำนี้ก็จะมีความหมายที่เจาะจงเลยว่าเป็นผู้ชายครับ
Executed. Born from ashes, I am the night.
Born from ashes, I am the night. ถือกำเนิดจากเถ้าถ่าน ฉันนี่แหละคือรัตติกาล
They ran a knife through my heart and spat on my grave.
They ran a knife through my heart and spat on my grave. พวกเขาแทงเข้ามาทะลุหัวใจ หนำซ้ำยังเหยียบย่ำถ่มน้ำลายลงบนสุสานของฉัน
Of slaughter. You are dead to me.
You are dead to me ประโยคนี้ให้ดอกจันไว้เลยนะครับ ว่าไม่ควรใช้หรือว่าไม่ต้องใช้เลยก็ดี เพราะว่ามันเป็นคำพูดที่ใช้แสดงถึงอาการผิดหวัง หรือแสดงอาการรังเกียจที่รุนแรงมากๆ หรือว่าแสดงความรู้สึกว่าเราไม่อยากจะนับคนคนนั้นเป็นเพื่อน เป็นคนรู้จัก หรือว่าเป็นแฟนอีกต่อไปแล้วครับ ซึ่งถ้าให้แปลแบบง่ายๆก็คือ อย่าได้มาเผาผีกันเลยประมาณนี้ก็ได้ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแปลบทพูดของ Natalya Skin Burning Embers ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สุดท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย